ตายแล้ว
ฉันเอ่อก็มีความรู้สึกจากการประชุมแบบ นอกจาก แต่ฉันไม่ได้มาเพื่อจะด่า ฉันมา เพื่อปฏิบัติกับพวกเธอเหมือนแต่ เป็นธรรมดาที่บางคนอาจไม่สนใจสิ่ง หลายปีแล้วนับจากวันที่เรา
เข้าวงก่อน
สถาน เรา จากพ่อแม่
ลองขวานะ โมเห็นไหมตัวบน
หลายครอบครัวหลายหมู่บ้าน ทิ้งให้โลกของเราต้อง
สรุป
เดี๋ยวเพิ่งยิงปล่อยมันก่อน
ต้องหาปีไหนกันแน่
เดี๋ยวมันก็ลงมา หลบไว้ก่อน ให้มันยิงกันให้ตายหมดอะ
จะมาที่วัยรุ่นตั้งท้องก็ดู
นิ่งๆไว้ก่อน
โอเค
เรารอดักดีกว่าตัวน้อย โมไม่ต้องยิง
ตอนนั้นถ้านายจะตัดสิน เดินเข้าไปอยู่
หัวเลยหัวเขามีซ้ายเขามี
รอรอมันลงมาพี่โมตัวเมื่อกี้รอที่ตัวมันวิ่งอะมาแล้ว
จริง
ไอชิดอยู่หลังหินไว้ดิ
มันยากที่จะทำถือเวลามีความสุขแต่ตอนฉันเดิน
คานมานี่เลยทิศทิศคานมานี่เลยได้ได้
พวกเขาที่
โมนิ่งไว้ก่อน ให้ทิศคานมาทิศ คานมาดิ คานหาพี่โมนี่เอาไอ้เหี้ยเลือดไม่พอ
เลวมันเยอะลง แล้วก็แค่ต้องหาคนดี
ต้องเข้าวงแล้ว
หัวก็มีซ้ายก็มี
มาแล้วพี่โมวิ่งเลย
เขาไม่จับว่าฉันยิง
เด้ง
แต่ผู้บัญชาการเขาเป็นผู้หญิง
ทำไมรู้สึกว่าเด็ก
และทำเหมือนเขาและไม่แน่วันหนึ่ง
หลังยิงไม่ดีเหมือนวะ
ฉันฝึกหนักพอ ฉันก็อาจจะเป็นนักรบได้ครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวระเบิดคามือ
เอง
วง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 
รู้สึก ควรรู้จักพ่อนาย
ไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใคร
ออกไป กระโดด ปล่อยมัน
ที่นี่แหละ
จุบยา
อัลเฟียเป็นบ้านฉันมาก่อน
แดกยาเร็ว ไม่มียาเหรอ โอ้ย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  เฮ้ยพี่โมได้ที่หนึ่งชัวร์ สวยงามมาก นี่มันงูชัดๆ ไป ต้องยิงมันต้องยิงล่าเลย ระวัง ปล่อยปล่อยมันต้องข้ามมันปล่อยให้มัน <laughs> โคตรเก่งอ่ะ สุดยอดเลยว่ะ ไอ้ สุดยอดอ่ะ โน่นี่ hunter เขามาจริงๆว่ะ